ในวันที่ 23 สิงหาคมปี 2568 ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม จะได้ผลกระทบของพระเสาร์หรือสนิ นะฮะจะยกเข้าสู่ราศีกุมเป็นจุดเกิดของชาวราศีกุมนะฮะราศีของคุณเองนี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงธรรมดา แต่คือการเปิดบทใหม่แห่งชีวิตเป็นช่วงเวลาแห่งการสถาปนาชีวิตครั้งใหญ่และถ้าคุณคือชาวราศีกุม คุณคือผู้ถูกเลือกให้แบกรับพลังแห่งจักรวาลเพื่อสร้างชีวิตใหม่ให้โลกนี้ฉะนั้นนะครับชาวราศีกุมในช่วงพระเสาร์อยู่ตรงนี้ยังควงคู่กับดาวพระราหู พระราหูจรตรงก้ององค์พระเสาราสุริยาต้องคู่เป็นคู่คงเกิดโชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ชีวิตมีโอกาสได้รับโชค จากเทวดา ได้รับบุญเก่าได้รับอำนวยผล เกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้ถ้าคุณรู้วิธีรับพลังงานของดวงดาวฉะนั้นพิมพ์คำมงคลใต้วิดีโอนี้พร้อมรับพลังของพระเสาร์แล้วขอให้ท่านโชคดี ฉะนั้นนะครับดาวเสาร์คือกฎแห่งกรรมความรับผิดชอบและการระเบียบวินัยความท้าทายที่นำไปสู่การเติบโตเสาร์คือครูใหญ่ที่ไม่เคยใจดีแต่ จะสอนให้มีวินัย นะฮะเสาร์เนี่ยคือการสร้างรากฐานให้ชีวิตมั่นคงเมื่อเสาเข้าราศีกุมเป็นเรือนของตนเองพลังเสาจึงทำงานเข้มข้นและทรงพลังที่สุดสำหรับราศีกุมหมายถึงเสาเข้ามาในจุดลัคนาของคุณนี่คือจุดเปลี่ยนชีวิต คุณจะถูกท้าทายให้เติบโตขึ้นในมิติ งานเงินความรักสุขภาพทุกประเภทเลย ความรับผิดชอบก็ได้และนิยามตัวตนใหม่ทั้งหมดฉะนั้นนะครับผลกระทบเชิงเรือนภพต่อราศีกุมดาวเสาร์เป็นเรือนที่1นะฮะ ชี้ชะตาตัวตนบุคลิกหน้าที่และสุขภาพคุณจะถูกทดสอบด้านสุขภาพความแข็งแรงของร่างกายและพลังใจ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองต้องจริงจังและหนักแน่นมากขึ้นเสาร์เป็นเจ้าเรือนที่12ของกลุ่มนะฮะการสูญเสียการสละนะฮะและการเยียวยาจิตใจ คุณอาจจะต้องละทิ้งบางสิ่งเก่าๆตัดขาดจากคนบางกลุ่มหรือออกเดินทางเพื่อหาความหมายใหม่แต่ทั้งหมดนี้จะพาคุณไปสู่ความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ ดังนั้นการที่เสายกเข้ามาทับลัคนานั้นคุณจะถูกเรียกให้เกิดใหม่ ปิดฉากสิ่งเก่าที่ไม่สอดคล้องกับอัตตาหรือตัวตนคุณและเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งใหม่ที่แท้จริง เป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างตัวตนใหม่คุณจะต้องถามตัวเองว่าฉันคือใครฉันเกิดมาเพื่ออะไรเสาจะบังคับให้คุณสร้างโครงสร้างใหม่ในชีวิตคือพระเสาเหมือนโครงสร้างถ้าเปรียบเหมือนร่างกายคือโครงสร้างร่างกายนั่นคือกระดูก ถ้าเปรียบกับชีวิตคือโครงสร้างใหม่ของชีวิตไม่ใช่เพื่อเอาใจใครแต่เพื่อสร้างตัวตนที่มั่นคงและแท้จริง ฉะนั้นนะครับตัวอย่างนะ ที่ใช้พลังดาวเสาร์เช่นงานคุณอาจจะต้องแบกรับตำแหน่งใหญ่ขึ้นรับผิดชอบ ทีมมากขึ้นหรือสร้างโครงการใหม่ ความสัมพันธ์คุณจะมองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคงจริงไม่ใช่แค่ผิวเผินการเงินคุณจะเรียนรู้ที่จะสร้างฐานะมั่นคงระยะยาวไม่ใช่เพียงหาความสุขชั่วคราวเสาคือกฎแห่งการสั่งสมทุกสิ่งที่คุณทำวันนี้คือก้อนอิฐที่สร้างอนาคตของคุณ เสาร์คือกฎแห่งกรรมผลลัพธ์ที่คุณได้รับคือสิ่งที่คุณหว่านไว้ในอดีตถ้าคุณรับมือเสาร์ด้วยความอดทนวินัยความซื่อสัตย์คุณจะเติบโตแบบยั่งยืนถ้าคุณหนีโกงหรือขี้เกียจเสาร์จะสอนด้วยความเจ็บปวด นะฮะอย่างนักธรรมชาติวิทยาระดับโลก ผู้เปลี่ยนโครงสร้างความคิดของโลกด้วยวิวัฒนาการก็ใช้พลังของเสาร์ ประธานาธิบดีลินคอล์นนะฮะ ประธานาธิบดีผู้ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมแม้ต้องเจอแรงต้านมหาศาล สิ่งที่เหมือนกันนะฮะพวกเขาใช้ความหนักแน่นความรับผิดชอบและอุดมคติสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คุณเองก็เช่นกันเสาร์กำลังบังคับให้คุณยืนหยัดในความจริงและสร้างสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวคุณ เหมือนผู้นำระดับประเทศบางคนสร้างการเปลี่ยนแปลงระดับประเทศในประเทศไทยได้ก็ใช้พลังของเสาร์ที่โคจรโดดเด่นในดวงชะตาฉะนั้นนะฮะคำแนะนำเชิงปฏิบัติ 1. สร้างวินัยใหม่จัดตารางชีวิตออกกำลังกายวางแผนการเงินระยะยาวละทิ้งสิ่งเก่าเลิกความสัมพันธ์นิสัยที่ถ่วงชีวิตหันสู่จิตวิญญาณฝึกสมาธิทำบุญหาความหมายผ่านการช่วยเหลือผู้อื่นสร้างตัวตนใหม่ลงมือในสิ่งที่สะท้อนคุณ ตัวจริง ไม่ใช่ภาพลวงตาที่คนอื่นต้องการฉะนั้น คุณควรมีคำถามกับตัวเองว่าสิ่งใดที่ฉันกลัวจะสูญเสียแต่เสาบังคับให้ฉันปล่อยวางในช่วงเวลานี้จนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าต้องถามบ่อยๆ คำถามที่2ถ้าโลกนี้เหลือฉันเพียงคนเดียว ฉันอยากสร้างชีวิตแบบไหนการเผชิญเงามืดเหล่านี้จะปลดล็อกเส้นทางชีวิตใหม่ที่แท้จริงในช่วงพระเสาร์ทับดวงชะตาฉะนั้นคุณควรใช้ถ้อยคำ พลังงานกับตัวเองบ่อยๆในช่วงที่เสาร์ทับดวงชะตาโดยพิมพ์ใต้วิดีโอนี้เลยว่าฉันคือชาวราศีกุมภ์ผู้กล้าเผชิญบททดสอบของเสาร์ฉันสร้างวินัยใหม่ยืนหยัดในความจริงและเปิดประตูชีวิตใหม่อย่างสง่างามชาวราศีกุมภ์ทั้งหลายการที่เสาเข้ามาในลัคนาของคุณคือบทเรียนชีวิตที่จักรวาลมอบให้มันอาจไม่ง่ายแต่มันจะสร้างตัวตนที่แท้จริงและแข็งแกร่งที่สุดของคุณหากคุณเดินไปกับเสาด้วยความมั่นคงคุณจะกลายเป็นผู้นำแห่งยุคผู้ที่สามารถเปลี่ยนโลกได้จริงนะครับฉะนั้นเป็นดวงชะตาที่จะได้รับบททดสอบบทพิสูจน์นะฮะและความท้าทายนะครับและจะมีโชคจากการแบกรับและความท้าทายนั้นๆนับจากนี้สำหรับท่านใดที่อยากจะได้เครื่องรางมงคลนะฮะเอาไว้หนุนดวงชะตานะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะผมแนะนำนะฮะเครื่องรางนี้เลยนี่คือพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมี7โลกธาตุหมายถึงว่า พระรุ่นนี้เนี่ยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะเปิดชีวิตใหม่ๆดึงดูดโชคการเงินโอกาสและชีวิต แบบใหม่ นะฮะผ่านสนามพลังที่เชื่อมตรงกับคลื่นของดวงดาว นะฮะนี่คือเครื่องรางที่เป็นคลื่นแม่เหล็กแห่งการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าปลุกเสกในช่วงตำแหน่งดวงดาว ดีนะฮะในช่วงที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เล็งกันสนิทองศาเกิดเป็นจุดปูรณมีเพ็ญ หมายถึงว่าเราเอาน้ำเนี่ยนะฮะใส่ภาชนะอันศักดิ์สิทธิ์สะอาดนะแล้วก็เอาไปอาบแสงพระจันทร์เพ็ญในจุดปูรณมีแล้วนำ พระนะรุ่นนี้ไปแช่ นะฮะเพื่อรับพลังงานปูรณมีเป็นพระสายกรรมฐานนะฮะปลุกเสกด้วยจิตที่นิ่งลึกนะครับ ทีละองค์ทีละองค์ทำให้พลังงานที่สะสมมาหลายภพหลายชาติไหลลงไปในพระเครื่องรุ่นนี้ ที่เรียกว่าเจ็ดโลกธาตุเพราะว่ามีพลังของดาวธาตุดินนะฮะในวันที่ปลุกเสกเปิดพลังรากฐานความมั่นคงโชคลาภที่จับต้องได้เปิดพลังธาตุน้ำเปิดความลื่นไหลในการเงินและการเจรจาและเชื่อมความสัมพันธ์เปิดพลังงานธาตุไฟเปิดแรงขับความมั่นใจพลังนำเปิดพลังธาตุลมนะฮะเปิดช่องทางใหม่ทางธุรกิจและโอกาสเปิดพลังจิตสัมผัสรับแรงบันดาลใจตรงจากจักรวาลคืออากาศธาตุเปิดพลังแห่งแสงคือเปิดตัวตนอันแท้จริงโชคที่เกิดจากการเป็นตัวคุณที่แท้จริงเปิดพลังของเงาเปิดเส้นทางที่ลี้ลับปลดล็อกชีวิตที่เคยกั้นเส้นทางความมั่งคั่งเครื่องรางรุ่นนี้นะฮะนำศาสตร์พลังงานมาใช้คือหมายถึงว่า เราปลุกเสกในตำแหน่งดวงดาวที่ดีนะฮะในจุดปูและนมีเพ็ญในคืนพระจันทร์เพ็ญ ก็มันก็จะเหมือนการที่ เครื่องรางเราเนี่ยมันบันทึกสนามแม่เหล็กผ่านพิธีกรรมจักรวาลนะครับ ใช้คลื่นปูและนมีเร่งการเปิดโลกครั้งใหญ่นะครับใครที่คลื่นตรงจะรู้ทันทีว่าเครื่องรางนี้กำลังเรียกคุณอยู่นะครับนี่คือพระจักรพรรดิปางเปิดโลกรุ่นปูและนมีเจ็ดโลกธาตุนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเนี่ยเขาไลน์มาบอกเนี่ยบางคนเนี่ย ได้รับพระเนี่ยนะฮะถูกหวยลาวบนล่างเลยค่ะเนี่ยก็ส่งมาให้ดู คนนี้เขาบอกว่าบูชาพระจักรพรรดินะฮะปางปูและนมีเจ็ดโลกธาตุมามีโชค900,000 บาทเนี่ยเขาโชว์บัญชีให้ดูเนี่ยมีโชค900,000 บาทอัศจรรย์มากๆได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ด้วย100,000พกติดตัวตลอดความเชื่อส่วนบุคคลพอดีเปิดฟังบทสวดที่ได้มาตลอดรู้สึกดีมากนะก็จะมีคู่มือแถมไปด้วยนะสำหรับท่านใดที่บูชาพระรุ่นนี้ ก็มีจำนวนจำกัดนะฮะพระรุ่นนี้นะเอาไว้เป็นแรงขับเคลื่อนในใจเอาไปเปิดชีวิตไหนเขาเรียกว่าเป็นเครื่องถ้าพูดภาษาวิทยาศาสตร์เป็นทางดร.โจดิเพนซ่าเขาบอกเครื่องรางเป็นตัวตั้งเจตจำนงตั้งเป้าหมายใหม่ นะเป็นการบอกจักรวาลใหม่ๆฉะนั้นเวลาคุณได้ไปเนี่ยคุณก็ไปบอกจักรวาลใหม่ นะครับคุณอยากได้ชีวิตใหม่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตคู่นะก็แนะนำพระรุ่นนี้นะเป็นตัวเชื่อมพลังงานกับจักรวาลนี่คือ พระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูและนมีเจ็ดโลกธาตุนะฮะที่จะเปิดสิ่งใหม่ๆมาให้คุณลองสอบถามแอดมินมีจำนวนจำกัดนะ